สวัสดีนะครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการบรรยาย นะครับในหัวข้อการจัดฝึกอบรมและสัมมนานะครับ ซึ่งเป็นรายวิชาจัดอบรมสัมมนาของรปศนะครับ ที่นักศึกษาหลายๆท่านนะครับก็ได้ฟัง การบรรยายในห้องเรียน ไปเบื้องต้น นะครับ เพื่อที่จะให้ เห็น นะครับรายละเอียดแล้วก็ได้รู้ถึง เนื้อหาสำคัญของการจัดอบรมสัมมนาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับเพื่อเป็นการทบทวน นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการบรรยาย ทบทวนเรื่องของการจัดอบรมสัมมนาให้นักศึกษาได้ เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เราได้เจอกันครั้งแรกนะครับ เรา ได้คุยกันว่าเอ๊ะถ้าจะจัดอบรมสัมมนาเนี่ย ความรู้เบื้องต้นคือนักศึกษาจะต้องสามารถแยกคำว่าอบรม คำว่าประชุมคำว่าสัมมนาออกจากกันซึ่ง บางทีมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับมันมีลักษณะ นะครับ การจัดก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้เห็น ลักษณะ ความแตกต่างนะครับของการจัดอบรมสัมมนาของการประชุม นะครับซึ่ง อาจารย์เองก็อยาก ที่จะให้นักศึกษาทุกท่านได้ ฟังอีกรอบนะครับหลังจากเราได้บรรยายในในห้องเรียนไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องของงานอบรมสัมมนานะครับ อันนี้เริ่มต้นที่ อยากให้ดูภาพ อย่างนี้ก่อนนะครับอย่างที่เราได้คุยกันนะครับว่าเออ อบรมกับสัมมนาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับถ้านักศึกษามองภาพนี้ นะครับลองคิดในใจซิว่าเอ๊ะภาพนี้มันคืออะไร นะครับเป็นอบรมหรือสัมมนานะครับ โดยหลักที่เราได้คุยกันในเบื้องต้นภาพนี้คือ การอบรมเนาะชื่อมันก็บอกอยู่ในป้ายอยู่แล้วนะครับการฝึกอบรมการเผยแพร่ภาษาไทย นะครับในชุมชนบนพื้นที่สูง นะครับก็คือถ้าอบรมเนี่ยนะมาทวนกันอีกรอบนะครับถ้าอบรมคือเอาคนมานั่งฟัง นะครับแล้วก็มีวิทยากร มาบรรยายให้ความรู้ นะครับอบรม นะครับให้คนมาฟังเนี่ยได้เข้าใจได้มีความรู้เพิ่มขึ้น นะครับ สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง อันนี้คืออบรมเนาะมีเนื้อหานะครับแจกในห้องประชุมเสร็จแล้ววิทยากรก็จะบรรยาย นะครับอย่างเช่นเรื่องนี้คือก็คือเรื่องของการเผยแพร่ภาษาไทยในชุมชนบนพื้นที่สูงเนาะตามโครงการเผยแพร่ภาษาไทยในชุมชนพื้นที่สูง นะครับแน่นอนว่าเนื้อหาในการบรรยายก็จะเป็นเรื่องภาษาไทยในชุมชน นะภาพนี้ก็คือ อบรมเนาะทีนี้เรามาดูภาพต่อไป ถ้าภาพนี้ล่ะยังอยู่ใน ลักษณะของอบรมหรือสัมมนา นะครับ นักศึกษาหลายๆท่านอาจจะบอกว่า อ่าก็ยังอยู่ที่อบรมดูภาพกว้างๆขึ้นนะ นะ ใช่นะครับนี่ก็เป็นภาพการอบรมเพราะว่าคนมานั่งฟังเนาะ นะครับก็จะเป็นการอบรมให้ความรู้นะครับบุคลากรใหม่ นะครับที่จะเข้ามาทำงาน คนที่จะเข้ามาทำงานก็ต้องรู้จักกฎระเบียบ รู้จักข้อบังคับข้อห้ามข้อปฏิบัติอย่างนี้นะครับก็ เอาเข้ามาอบรมเลย ภาพนี้ยังอยู่กระบวนการฝึกอบรมนะครับ ถ้ามาดูภาพต่อไปมาดูภาพต่อไป ปึ๊บ นี่ล่ะ โอ้อาจารย์ยังอบรมเหมือนเดิมถูกต้องนะครับยังอบรมเหมือนเดิมเห็นไหมครับวิทยากรขวามือนะเป็นผู้รู้ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับก็เชิญมาบรรยาย นะครับให้กับผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับได้มีความรู้เพิ่มขึ้น นะครับได้เข้าใจเพิ่มขึ้น นะอันนี้ก็เป็นภาพการอบรมอยู่ นะครับ ทีนี้เริ่มละ ถ้าภาพนี้ล่ะ เอ๊รู้สึกว่ามันมีการหันหน้าเข้าหากัน นะ รู้สึกว่ามันเหมือนมีการแบ่ง ตำแหน่งในการนั่ง รู้สึกผ่อนคลายขึ้น การจัดบรรยากาศเหมือนต้องแลกเปลี่ยน นะครับถ้าอย่างนี้นะครับ ด้านหนึ่งนะครับมองดีๆนะครับ ภาพนี้ก็คือห้องสัมมนา เนาะ นะครับงั้นลักษณะสัมมนากับการจัดห้องประชุมมันจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าสัมมนาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเปิดโอกาสให้คนได้แลกเปลี่ยน นะครับอาจจะ ตั้งคำถามอาจารย์ว่าแล้วคนนั่งหัวโต๊ะล่ะครับอาจารย์ นะครับเป็นเหมือนการประชุมแล้วมาอบรมหรือเปล่า นะครับ มองในแง่หนึ่งถ้าจะจัดอบรมแต่จัดเวทีแบบเนี้ย ก็มีความเป็นไปได้เนาะ นะครับมีความเป็นไปได้ว่าเอ๊ะอาจจะจัดอบรมก็ได้แต่ เมื่อเราย้อนกลับไปดูรูปเดิมถ้าแบบเนี้ยเนี่ย มันจะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเหมือน เวลาจัดนะ คนพูดคนเดียวแล้วก็นั่งฟังอย่างเดียวเหมือนไม่ให้แลกเปลี่ยนเลย แต่พอมาดูภาพอย่างเงี้ย มันเหมือนจะเปิดโอกาสให้คนได้แลกเปลี่ยน นะครับ ได้แชร์ความรู้ นะเพราะฉะนั้นก็มีนัยยะหรือมีลักษณะของการ สัมมนา นะครับมาดูภาพ ให้มันชัดขึ้นเอ๊ะทำไมมันมีทั้งคำว่า สัมมนาการฝึกอบรมเทคโนโลยีการพิมพ์ ที่อาจารย์บรรยายให้นักศึกษาฟังใช่ไหมครับว่าเฮ้ยบางทีมันซ้อนกันอยู่ นะครับวันแรกมัน จัดสัมมนากัน นะครับ มีการแลกเปลี่ยนมีการแบ่งกลุ่มระดมความคิดพอวันที่สองไปอบรมอย่างนี้ครับหรือวันแรกจัดอบรมให้ความรู้ก่อน นะครับพอวันที่สองก็ไปสัมมนากัน นะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนและหาข้อเสนอแนะหาข้อตกลง อย่างนี้นะครับนะครับ ภาพชัดขึ้นนะครับ ให้เห็น ข้อแตกต่างนะครับจาก ความหมายเนาะคำนิยาม นะครับหรือความหมายเช่นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับบอกว่าการฝึกดูนะครับการฝึก ทำคือการทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับหรือมีความชำนาญ การอบรมหมายถึงการแนะนำพร่ำสอนให้ซาบซึ้งเข้าไปนะครับจนติดเป็นนิสัยนะครับหรือสามารถนำไปปฏิบัติได้ถ้านำสองอันมาฝึกเอ่อมามารวมกันคือฝึกอบรมนะคือทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจจนสามารถนำไปปฏิบัติติดเป็นลักษณะนิสัยอย่างนี้นะครับ แต่สัมมนาเนี่ย สัมมนาก็เป็นการประชุมแบบหนึ่งอ้าวมีคำว่าประชุมมาแล้วสัมมนาหมายถึงการประชุมสมาชิกที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเดียวกัน มาประชุมด้วยความ พร้อมเพรียงพร้อมใจนะครับเพื่อมาร่วมคิดร่วมกันแก้ไขปัญหาเห็นไหมครับพอนิยามแบบนี้มันก็จะเริ่มเห็นภาพ สัมมนา กว้างขึ้นนะครับนะครับถ้าเป็นประชุมฝึกฝึกอบรมเนาะฝึกอบรมมันคือฝึกให้รู้ให้เข้าใจสามารถนำไปปฏิบัติได้แต่สัมมนาเนี่ยคนมีความรู้สนใจเรื่องเดียวกันนะครับมาปรึกษาหารือเห็นไหมครับมาร่วมกันคิดเพื่อหาทางออกอย่างที่อาจารย์ได้บรรยายไปในครั้งแรกเนาะ เพราะนั้นในแง่ความหมายนะครับการสัมมนาก็เป็นการประชุมแบบหนึ่ง อ้าวพอมาถึงคำว่าประชุมอีก นะครับเมื่อกี้เป็นโครงการฝึกอบรม นะครับบางกิจกรรมมันเป็นแค่ประชุมเฉยๆเนาะมาเจอกันมาประชุมกัน นะครับประชุมเสร็จก็แยกย้ายนะครับประชุมเพื่อรับฟังนะครับหรือประชุมทีมงานเห็นไหมครับ แต่สัมมนาบอกว่าเป็นการประชุมแบบหนึ่งคือการมารวมกัน นะครับที่แต่เป็นการรวมกันที่มีสมาชิกที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันนะครับเพื่อมาปรึกษาหารือร่วมคิดช่วยกันแก้ไขปัญหา นะครับการสัมมนาเป็นการประชุมเพื่อหาความรู้โดยมีผู้เชี่ยวชาญเป็นวิทยากรเห็นไหมครับ มีผู้เชี่ยวชาญเป็นวิทยากรให้ความรู้ ให้คำแนะนำสุดท้ายแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน นะครับการสัมมนาเป็นการจัดในลักษณะเป็นการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือประสบการณ์นะครับระดมความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับที่ ผู้ที่มาสัมมนานั้นก็มีประสบการณ์แตกต่างกันแล้วก็เอาเรื่อง นั้นมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับเพื่อหาข้อสรุป หาข้อเสนอแนะ หาทางออกอย่างนี้ครับนักศึกษาเพราะฉะนั้นสัมมนาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากอบรมเนาะ นะครับเป็นความรู้ นะครับเกี่ยวกับการสัมมนา นะทีนี้เรามาลงลึกในเนื้อหานะครับที่อาจารย์ได้ส่งเอกสารประกอบการสอนให้กับพวกเรานะครับ บทที่หนึ่งที่อาจารย์ได้ ทำเป็นเอกสารประกอบการสอนเนาะนะครับเพื่ออยากให้นักศึกษาทุกท่านได้มีความรู้นะครับเรื่องของการฝึกอบรมเราลงมาลึกลงมาอีกนะครับ ถ้าในด้านหนึ่งนะครับถ้ามารวมเลยในแง่ของความหมายการฝึกอบรมเนี่ยหมายถึงการแนะนำการสอนให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดความเข้าใจเกิดความชำนาญในเรื่อง ที่ต้องการนั้นและสามารถนำไปปฏิบัติได้เนาะอันนี้ก็ทบทวนกันอีกรอบนะครับ ถ้า ทีนี้เมื่อสักครู่เราบอกว่า อบรมเนาะแล้วมันมีคำว่าฝึกอบรมเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นการฝึกคือทำให้มีทักษะให้มีความรู้นะครับความเข้าใจได้ทดลองปฏิบัติฝึกเนาะนอกจากนั่งฟังแล้วยังได้ทดลองปฏิบัติอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกอบรมคือกิจกรรม เนาะความพยายามที่จะจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานเพื่อให้ผู้อบรมเนี่ยเกิด ความรู้เกิดทักษะและ เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะมีความรู้มีทัศนคติมีทักษะในการทำงานแต่เป้าของการอบรมคือเมื่ออบรมแล้วเนี่ยนะครับผู้เข้าอบรมต้อง นอกจากมีความรู้แล้วนะครับมีทัศนคติแล้วเนี่ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเปลี่ยนแปลงในของตัวคน นะครับเมื่อคนเปลี่ยนองค์กรก็เปลี่ยนเช่นจากไม่เคยมีความรู้ ได้มีความรู้เรื่องระเบียบข้อบังคับเวลาเราไปทำงานในองค์กร เราก็สามารถทำงานได้ถูกต้อง นะครับไม่ผิด อย่างเงี้ยครับเราก็จากที่เราไม่รู้อะไรเลยนะทำงานผิดพลาดพอเราไปอบรมมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะเรามีความรู้ขึ้นเราตัวเราก็เปลี่ยนนะครับเราก็สามารถทำงานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นให้องค์กรได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับนะครับอันนี้ก็เรื่องของการฝึกอบรมนะครับ ฝึกการฝึกอบรมนี่ก็เป็นการพัฒนาบุคคลนะครับที่จะช่วยให้บุคคลมีความรู้ความสามารถมีความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น นะการฝึกอบรมคือ ตัวอย่างเช่นเราได้มีความรู้เรื่อง กฎหมายนะมีความรู้เรื่องระเบียบข้อบังคับในองค์กร เราก็มั่นใจขึ้นในการทำงาน นะเวลาเราไปอบรมเทคนิค เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่ก่อนเรารวบรวมข้อมูลโอ้กระจัดกระจายเลยแต่พอเราได้ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มานะครับมีการจัดระบบข้อมูลเวลาหัวหน้างานเรียกใช้อยากใช้ข้อมูล ที่สำคัญเราสามารถดึงข้อมูลนั้นออกมาทันทีส่งให้หัวหน้างานทำงานได้อย่างเงี้ยครับเราก็มีความมั่นใจในการทำงาน นะครับการฝึกอบรมก็เป็นการพัฒนา บุคลากรพัฒนาทักษะ มันส่งผลให้เกิดความมั่นใจ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าแบบ แบบเร็วๆนะครับ สรุป การฝึกอบรมคือกระบวนการในการพัฒนาบุคคล นะครับอย่างเป็นระบบ นะครับกระบวนการพัฒนา บุคคลบุคลากรในหน่วยงานอย่างเป็นระบบอย่างเป็นระบบนะครับเพื่อให้ ผู้เข้ารับการอบรมนะมีความรู้ความเข้าใจมีความชำนาญ นะครับแล้วก็มีทัศนคติ ที่ถูกต้องในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับสามารถนำความรู้นั้นไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเนี่ย เวลาอาจารย์ถามว่าเอ๊ะการฝึกอบรมเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง นะครับเราก็สามารถที่จะนำสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะไปตอบได้ นะครับในนี้เรื่องของอบรมนะครับ ทีนี้ เพื่อที่จะโฟกัสให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูซิว่า วัตถุประสงค์ของการอบรมมีอะไรบ้าง พอฟังแบบ รวมๆไปเมื่อสักครู่อ้าวลองมาจัดระบบซิ ให้มันชัดขึ้น นะครับในแง่วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมนะครับก็หนึ่ง นะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้เนาะนะครับ ไปสู่การทำงานนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นความรู้พื้นฐานนะครับความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือความรู้เฉพาะงานนั้น แน่นอนว่าอบรมคือการวัตถุประสงค์คือเพิ่มพูนความรู้ เนาะนะครับต่อมาอบรมเพื่อมันมีวัตถุประสงค์อะไรก็เพื่อเพิ่มพูนทักษะความชำนาญทักษะคือการปฏิบัตินะ ทักษะในการจัดระบบข้อมูลทักษะในการเขียนหนังสือทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลการค้าทักษะในการวางแผน อย่างเงี้ยครับการใช้เครื่องมือ เครื่องจักรกล เวลาไปอบรมแล้ว เราก็จะมีทักษะเพิ่มพูนขึ้น นะครับนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมข้อที่สองส่วนข้อที่สามคือเพื่อการเปลี่ยนแปลงเลยนะการอบรมเนี่ยมันเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจมีทักษะเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จากไม่มั่นใจก็จะมั่นใจขึ้นจากไม่รู้ก็รู้ ใช่ไหมครับเพราะนั้นวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมนะครับประการที่สามก็คือเพื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับเกิดความ เชื่อมั่นในตัวเองถ้าในระดับบริษัท เวลาบริษัทส่งไปอบรมเนาะก็เอ้ยเกิดความ รักบริษัทมากยิ่งขึ้นเกิดความสามัคคีในหมู่คณะอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้น การอบรมนั้นก็มีวัตถุประสงค์เนาะ ทีนี้ อาจารย์อยากเพิ่มเนื้อหาขึ้นมาให้พวกเราได้เข้าใจขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ คือมันมีเรื่อง เวลาเราอบรมเนี่ยเราได้ความรู้ใช่ไหมครับเหมือนเราได้การศึกษาเพิ่มขึ้น แต่จริงการอบรมเนี่ยมันก็ต่างจากการศึกษาอยู่นะ นะครับคือการศึกษาเนี่ยจะมุ่งพัฒนาแบบโดยรวมเนาะ ศึกษาแบบ คนมาร่วมกัน ศึกษาในประเด็นเรื่อง การพัฒนาองค์กร ทุกคนก็ต่างคนต่างศึกษาเป็นหมู่รวมแบบ แบบ หมู่ใหญ่ แต่การฝึกอบรมการฝึกให้แก่กลุ่มบุคคลองค์กรใดองค์กรหนึ่ง นะครับที่ ที่ต้องการที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ นะครับใน สามวัตถุประสงค์นะมีความรู้มีทักษะแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติ นะครับแต่การศึกษาคือไปรู้เนาะอยากรู้ก็ ไปศึกษาเรียนรู้อะไรพวกนี้ครับนะครับเพราะมีข้อ ข้อ แลกเปลี่ยนระหว่างเอออบรมมันก็คือการให้การศึกษาอย่างหนึ่ง นะครับแต่จริงๆมันมีข้อแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เวลาเราจะจัดฝึกอบรมเนี่ยมันก็มีเทคนิคการฝึกอบรมหลายอย่าง นะครับเป็นเทคนิคที่ ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับก็อยากนำมาให้พวกเราได้รู้เบื้องต้นนะครับเป็นความรู้เบื้องต้น เทคนิคการฝึกอบรมเทคนิคแรกคือการบรรยาย เนาะ การเลคเชอร์เหมือนนี่นี่นี่คืออาจารย์บรรยายนะครับเวลามาอบรมเอาคนมานั่ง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 แล้วก็บรรยายให้ฟัง นะครับก็คนเหล่านั้นก็จะได้ความรู้ได้ทักษะ ครับ อันที่สองคือการอบรมน่ะที่ เป็นลักษณะของการประชุมอภิปรายหรือเรียกว่า conference นะครับ คือต่างคนต่าง เป็นงานที่นำองค์ความรู้มานะครับ มาประชุม นะครับแล้วก็ ให้ ข้อมูลนะครับให้ข้อสรุป และมีการอภิปรายกัน นะครับเรียกว่าการประชุมอภิปรายเขาใช้เทคนิคเนาะเป็นเทคนิคเนาะ นะเพื่อที่จะให้วัตถุประสงค์คืออยากให้ความรู้อยากเพิ่มทักษะ เนาะก็เอ่อเพื่อให้เพิ่มทักษะก็มาอภิปรายกันหน่อยว่าถ้าจะมีทักษะช่างเนี่ย ก็เอาช่างสองสามคนมาช่วยกันอภิปรายนะแลกเปลี่ยนหลังจากได้ความรู้มาแล้วนะครับนะครับ หรือการฝึกอบรมโดยการใช้กรณีศึกษาเนาะเอากรณีศึกษาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ บอกเลยว่าเนี่ยถ้าจะทำแบบนี้ ถ้าจะเป็นต้นแบบแบบนี้ต้องปฏิบัติสิบข้อเห็นไหมครับมันก็เหมือนเป็นการอบรมให้คนที่เข้ามาร่วมเนี่ย ได้เห็นภาพนะครับ หรือการแสดงบทบาทอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างเลยมาแสดงให้เห็นคนอบรมนั่งดู นะครับ บทบาทสมมุติคนนี้เป็น นายก คนนี้เป็นรัฐมนตรีนะครับเอามาแสดงบทบาทกันแล้วก็แสดงให้เห็นเลยก็เหมือนการให้ความรู้เนาะนะครับ อบรมเทคนิคอีกอย่างคือใช้วิธีการสาธิตอันนี้สาธิตให้ดูเลยนะครับเอาหนึ่งมาผสมกับหนึ่งออกมาเป็นอีกหนึ่งนะครับส่วนนี้นะครับจากการ ปฏิบัติมาประสบผลสำเร็จก็ทดลองและสาธิตให้ดูเหล่านี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่เขาใช้กันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบรรยายเนาะอบรมจะใช้การบรรยายเสียส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เห็นนะครับ หลังจากเรารู้วัตถุประสงค์แล้ว นะครับถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะแล้วความสำคัญของการอบรมเนี่ยมันสำคัญยังไง เอออบรมมันสำคัญยังไง ทำไมต้องเอาบุคลากรไปอบรมทำไมต้องเอาเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งเข้ามาไปอบรม ทำไมต้องเอาเจ้าหน้าที่ทำงานมาแล้วเป็นสิบปียังไปอบรมอยู่อะไรพวกนี้นะครับเพราะมีความสำคัญครับ ความสำคัญของการฝึกอบรมนะครับก็คือเพื่อความอยู่รอดขององค์กรนั่นเอง นะครับคือมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับมันมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาการฝึกอบรมเนี่ยจะช่วยให้คนในองค์กรเนาะมีความรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงนะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานเพราะฉะนั้นความสำคัญคือมันทำให้องค์กรอยู่รอดถ้าเวลาเราส่งบุคลากรไปอบรม นะครับทำให้บุคลากรได้ความรู้เพิ่มขึ้นได้ทักษะเพิ่มขึ้น มีเจตนคติมีทัศนคติที่ดีอย่างนี้ครับทั้งหมดนี่มันมัน มุ่งหวังให้องค์กรอยู่รอดเพราะฉะนั้นเป็นความสำคัญนะครับการฝึกอบรมนะครับ ความสำคัญประการที่สองนอกจากอยู่รอดแล้วมันจะทำให้องค์กรเจริญเติบโตขยายการผลิตขยายกิจการ นะครับแน่นอนว่าเวลาบุคลากรไปอบรมต้องได้ความรู้ใหม่ๆมา ก็จะเอาความรู้นั่นแหละ นะครับมาพัฒนายกระดับองค์กรตัวเอง เพราะนั้นความสำคัญมันคือจะช่วยให้องค์กรเจริญเติบโต นะครับขยายกิจการมากขึ้นอันนี้ความสำคัญของ การฝึกอบรม นะครับ มีอยู่สองข้อเนาะจริงๆมีเยอะกว่านั้นนะครับแต่โดยหลักเนี่ยเพื่อให้องค์กรอยู่รอดแล้วก็เพื่อให้องค์กรนั้นขยายผลเติบโตนะครับมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเราส่งบุคลากรเราไป นะครับ ทีนี้มาดูท้ายๆ นะครับแล้วประโยชน์ของการฝึกอบรมนะมีอะไรบ้าง นะครับอาจารย์ก็จะเอาประโยชน์ให้ดูเนาะ หนึ่งนะครับก็จะช่วยให้บุคลากรได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแน่นอนนะครับ นะครับเนื่องจาก แล้วก็เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ใช้เวลาน้อยนะ นะครับ วิทยากรเนี่ยเขาจะมีความรู้ที่มัน มันเด็ดยอดมาแล้วมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาแล้ว เขาก็จะเอาความรู้นั้นมาถ่ายทอดเลย เพราะฉะนั้นมันเหมือนย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ครับ นะครับประโยชน์ของการฝึกอบรมเนี่ยพอเราไปนั่งฟังเราอ๋อ เราไปดูการสาธิตเห็นไหมเมื่อสักครู่ นะครับเราไปดูบทเรียนนะครับที่เขาทำสำเร็จแล้ว นะครับนั่นก็ นำไปใช้ได้เลย มันก็ย่นเวลาลง นะครับประโยชน์ของการฝึกอบรมประการที่สองคือช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับเพราะจากการฝึกอบรมเนาะนะครับเราแน่นอนย้ำไปอีกแล้วเราก็จะได้ความรู้ได้ทักษะแล้วนำมาประกอบการ ในองค์กรในหน่วยงานในบริษัทแน่นอนเนี่ยมันจะทำให้ผลิตภาพเนี่ยมันสูงขึ้น นะครับหรือประสิทธิภาพในการทำงานก็ดีขึ้นเห็นไหมครับประโยชน์มัน นะครับ ที่สำคัญคือข้อที่สามช่วยให้ บุคลากรเองเนี่ยได้พัฒนาตนเองเนาะทำให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถมากขึ้นช่วยให้บุคลากรเห็นคุณค่าตัวเองมั่นใจตัวเองมากขึ้น นะอันนี้คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์ต่อมาคือ ตอบสนองความต้องการในการพัฒนา นะครับด้านต่างๆ คือเวลาองค์กรเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ อ่าต้อง เวลาองค์กรเราจะตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ก็ต้อง เกิดการพัฒนา นะครับก็จะตอบสนองต่อการพัฒนานั่นแหละ นะครับ ข้อที่ห้านะครับก็จะช่วยให้ บุคลากรมีทัศนคติที่ดีกับองค์กร นะครับที่ อาจารย์ได้ เล่าให้ฟังก่อนหน้านั้น นะครับว่า เมื่อได้ไปอบรมแล้วนะครับบุคลากร ก็จะมีทัศนคติที่ดีขึ้นเนาะจากที่ ไม่เคยรู้เรื่องนี้ นะครับแล้วไปรับรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติ งาน นะครับก็จะช่วยให้เกิดทัศนคติที่ดีมีความรักมีความมีความรักมีความรับผิดชอบต่อองค์กร นะครับมากขึ้น นะครับทำให้บุคลากรเนี่ยมีเจต ทัศนคติที่ดีต่อองค์กรนะครับอ้าวหมดแล้วนะครับ ต้องขอโทษนะครับมีเสียงรบกวน เพราะนั้นในเรื่องของการฝึกอบรมเนาะก็ สรุปกัน แบบเร็วๆนี่ยังไม่ได้ไปสัมมนานะนะครับอยากให้ ทุกคนได้ เห็น นะครับเรื่องโฟกัสไปที่เรื่องของการฝึกอบรม การฝึกอบรมคือการเอาคนมานั่งฟังแล้วก็ รับฟังความรู้นะครับเพื่อให้ได้ความรู้แล้วก็เพื่อไป มี ทักษะนะครับแล้วไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงทัศนคติรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงองค์กรเนาะนะครับอันนี้เป็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอบรมเนี่ยมันก็จะ หมายถึงการความหมายของการฝึกอบรมเนาะการฝึกอบรมหมายถึงการแนะนำการสอน นะครับเพื่อให้ผู้เข้าเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมีความชำนาญนะครับการฝึกอบรมคือกิจกรรมอย่างหนึ่งเนาะนะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่นำไปพยายามจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะครับที่สำคัญโดยสรุปเลยเนาะที่อาจารย์สรุปขอย้ำอีกรอบนะครับคือกระบวนการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบนะครับช่วยให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจมีความชำนาญ นะครับอันนี้วัตถุประสงค์สามข้อนะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะและก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติ การฝึกอบรมมันจะต่างจากการศึกษานะครับเพราะการฝึกอบรมจะโฟกัสเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับแล้วก็มีเทคนิคการฝึกอบรมที่หลากหลายเนาะแต่ยกมาให้นักศึกษาได้ฟังนะการบรรยายอภิปรายการใช้กรณีศึกษาการใช้บทบาทสมมุติและการสาธิตนะครับความสำคัญของการฝึกอบรมเนี่ยสองข้อใหญ่ๆเนาะให้องค์กรอยู่รอดแล้วก็ให้องค์กรเจริญเติบโตนะครับถ้าประโยชน์ก็มีจำนวนมากแหละนะครับแต่อาจารย์เอามาให้ดูนะครับมีประมาณห้าข้อนะครับช่วยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ผลิตภาพสูงขึ้นบุคลากรได้พัฒนาตนเองนะครับได้ตอบสนองต่อความต้องการการพัฒนาขององค์กรและช่วยให้บุคลากรมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรเกิดความรู้ความเข้าใจในงานที่ทำ นะครับอันนี้ก็เป็น ความรู้เบื้องต้นเรื่องของการฝึกอบรมนะครับครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของการสัมมนานะครับขอบคุณครับ